แรงในการชูตที่ดีเนี่ยเบจะต้องวิ่งไม่ติดบริเวณติ่งสนามด้านบนตรงนี้แล้วก็กวาดไปได้ทั่วสนามเพื่อสร้างโอกาสที่จะโจมตีเข้าเป้าได้มากๆนะครับสำหรับคอมโบเบื้องต้นที่ผมชอบใช้ก็จะมีนี่นะครับสวัสดีครับคลิปนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Combo Showcase รายการที่ผมจะเอาคอมโบที่ผมไปลองเล่นมาแล้วรู้สึกว่ามีความน่าสนใจมาแชร์คอนเซปต์ในการเล่นให้กับเพื่อนๆเพราะคิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์ในการเป็นไอเดียสำหรับใครที่กำลังหาคอมโบที่จะใช้เล่นเบตัวนั้นๆอยู่ในคลิปนี้ก็เป็นคิวของ Impact Drake นะครับใครอยากเล่น Impact Drake แต่ยังหาคอมโบที่ถูกใจไม่ค่อยได้ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านโซเนนนะครับ ใครอยากได้เบไว้ใช้เล่นใช้แข่งหรือใช้ซ้อม สามารถสั่งซื้อที่เพจของโซเนนได้เลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะขออธิบายโครงสร้างคร่าวๆของ Impact Drake ก่อนนะครับ Impact Drake เนี่ยจะเป็นเบที่มีจุดที่ใช้เข้าปะทะทั้งหมด สี่ จุดนะครับ เป็น สี่ blade แบบนี้นะ โดยจะมีพิกัดน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ สามสิบเก้า กรัม อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะได้เท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้เท่ากันทุก blade นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเบที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเนี่ยผมจะชอบเอาไปใช้โจมตีในแนวแกน X นะครับ การโจมตีของเบเนี่ยผมจะจำแนกออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ ก็คือการโจมตีในแนวแกน X แล้วก็แกน Y นะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเผื่อว่าใครแบบว่าไม่ได้ติดตามคลิปก่อนหน้านะครับ